เย้
เย้
กลับมาครบสามคนแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง
ว่าง
Official ค่ะ กลับมาครบ 3 คนแล้วทุกคน
นะคะ
แล้ววันนี้ก็เป็น EP พิเศษ เพราะว่าเราได้ของสมนาคุณจาก
สปอน
ผู้ใหญ่
สปอนเซอร์
เซอ ร์
ผู้ใหญ่ใจดีเข้าแล้ว
ต้องต้องขอบคุณมากจริงๆ
โอ้ my god
มาก
ที่เขาเห็นเรา reaction น้องๆ วง Boy Next Door เขาก็เลยส่ง
อัลบั้มมาให
อัลบั้มมาให้
้ แล้วก็แบบขอบคุณที่เอ็นดูน้องๆ ใดๆ
감사합니다 ใน
อยาก
กราบ
ซึ่งตอนนี้อัลบั้มมี 2 อัลบั้มและ
อ่าใช
อัลบั้
่
มีอีกหนึ่งอ่า
มละหนึ่งเวอร์ แต่ว่าทีนี้มีคน 3 คน
หารไม่ร่องตัว และไม่มีออฟฟิศกลางด้วย ทำยังไงดีทุกคน
เอ่อ
งั้นข้อตกลงตรงนี้
ข้าวหนังตัวนี้ร่วมกัน
ร่วมกัน ถ้า
ใครอยากดูก็เอาไปดู
เวอร์ใดเวอร์หนึ่ง มีการ์ดที่เป็นของแทซัง จะเป็นของฟ้า
แล้วถ้าเวอร์ใดเวอร์หนึ่งมีการที่เป็นของซองโฮจะเป็นของหนู
และถ้าว่าใดเวอร์หนึ่งมีฮีฮี
ฮีซึง
ฮีเออไม่ใช่
ไม่เอออีอีฮัน
ไม่ใช่ฮีซึงฮีซึงนั่นมันอยู่
อีฮัน
อีซึงอีฮัน
ENHYPEN
ผิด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 
ไปฉุกกัน
ถ้าอุนทักเป่ายิงฉุบเพราะทุกคนชอบเอ็นดูทุกคน
แต่ถ้าเกิดเป็นรีอูก็เป็นของหนูอีกเหมือนกัน เพราะว่าเหนือ main หนูคือรีอู
อ่า ถ้างั้นกูเป็นเหนือเมนทุกคนน่ะแล้วกูต้องได้เหมือนกันดิ
งั้นหน่อยออก ถ้าใคร
ถ้าไม่ได้
ถ้าตั้ง
ทุกคน
เมน
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ main นะ ก็ต้องโอนอยออก
เรามาดูข้างนอกกันก่อน
ใช่
เอ่อมีสองเวอร์ชันอันนี้จะเป็นตอนแรกอะที่ฟ้าบอกว่า
น่ารักมาก
ฟ้าบอกว่าเหมือน Season Greeting
นี่ทุกคนเดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ
ใช่ ทุกคนอาจจะไม่เห็น detail ข้างในนะเออแบบตรงที่เห็นนะแต่ที่เราเห็นอะคือแบบจริง
เฮ้ยมันเธอ
ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบสองมิติเว้ยทุกคนคือตรงเนี้ยแบบมันเป็นหน้าต่างลงไปแบบเจาะเป็น
เออ
เขาทำมาดีเขาทำมาดี
หน้าต่างลงไปจริง ๆ เออ
แล้วก็อันนี้น่ารักมากอันนี้เป็นกล่องซีเรียล
ส่วน เอออันนี้คือชอบอันนี้มาก เหมือนกล่องซีเรียลจริง
อันเนี้ยน่ารักโคตร
นี่แล้ว
ๆ คือ ข้างหลังมีให้เล่นเกมอ่ะ
ฉันเห็น ฉันนึกว่าถึงนึกว่าเป็นอะไรปะแบบเหมือนคล้ายๆ ไปเราไปร้านเกมอะ
เออเออเออ
อ่ะ feel เหมือนบอร์ดเกมด้วย
เออบอร์ดเกม
ใช่ กล่องบอร์ดเกมหรือว่ากล่องซีเรียลทุกคน
แต่ว่าแบบฟอนต์ตัวหนังสือข้างหลังคือแบบเออของเล่นเด็กเล็กเวอร์
ขอขอเออโชว์โชว์
เนี่ยเออทุกคนคือมันน่ารักมาก
แล้วแบบหน้ากล่องน่ารักมาก
ทุกคน
แกแกแกดูนี่อี
ไฟ
ไป
ดูไฟ
ไม่จริงแต่จริงๆทุกคนคือแบบ
sorry
ราคาไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะหกร้อยกว่าบาท
หกเจ็ดร้อยเออประมาณเนี้ยแหละ แต่ว่าแบบทุกคนคือถ้าเป็นหกร้อยเนี้ยคือคุ้มมากเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบ
อืม คุ้ม
season greeting อ่ะ
ถ้ามันเป็นกล่องแบบนี้เลย
โอ้ยอันนี้น่ารักมากแกมันเหมือนไอ้นี่เลยอะส่วนผสมมา
เออ มัน เออ
น้องมันส่วนผสมเพราะน้องทุกคนคือเขาเรียกว่า ingredient
เอ
เออ ingredient
อ น่ารักมาก น่ารักโคตรเหมือนกล่องซีรีส์ซีเรียลจริงๆ
อาหารจานนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ
เออ เหมือนกล่องซีเรียลจริงๆทุกคน คือน่ารักแบบน่ารักเลย
เนี่ย
อันอาหารหมา
ไอ้ไงอย่างงี้ก็ คือเรามาเริ่มที่อันไหนก่อนดีกว่าเออมาเริ่มที่อันไหนก่อนดีกว่าเอาอันนี้ก่อนวันนี้
อันใหญ่ หรือเอานี้ก่อนดีวะ
ฉันว่าอันนี้มันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มดีกว่าไหมเราค่อยเปิดแบบอันใหญ่
มันน่ารัก เอา
เอาอันนี้ก่อนละกันเราเริ่มกันน่ารักก่อน
เอา
คนเราจะไปตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ the first time
เดี๋ยวแกะใหม่เพราะว่าลงทราย เดี๋ยวได้บั้มอีก เดี๋ยวทำใหม่
นางทุกคนไม่รู้ใช่ไหมว่ามี
แต่อัลบั้มมาส่งไหน
อัลบั้ม
คนลงซ้าย
เนาะเขารู้หมดแล้ว
เขารู้หมดแล้วว่าสองคนนี้ลงซ้าย
อ๋อฉันไม่ อ๋อเราติดภารกิจเราไม่อยู่
ไม่ทุกคนแต่ว่า บอกเขาไปว่าอัลบั้มมาส่งเมื่อไหร่
คือใน Shopee มันขึ้นแจ้งเตือนว่าไงรู้ปะ
ว่า
จัดส่งวันที่ 18 มีนา 2024
ฮะ
น้องน่าจะ comeback อุ้ยมันเป็นแบบนี้มันเป็น
อุ้ยน่ารักทุกคน
อุ้ย
แบบนี้ เป็นถุงๆแบบนี้
มันเป็นแบบว่าคล้ายๆของซีเรียลจริงเลยอะแก
อ๋อ เออซึ่งตอนแรกอะเราลองเขย่าแล้วเว้ยเพราะฟ้าเอามาในห้องทำงานเรากับพี่แนนใช่ปะแล้วเราได้ยินเสียงแบบแค่แค่อย่างเงี้ยมันเหมือนเสียงซีเรียล
งั้นแกะเลยนะ
เออแกะเลยมึงแกะเลย
ตื่นเต้นว่ะ เอาจริงปะ
แกน่ารักมากอะ
มันเป็นการแบบแกะอัลบั้มวงที่แบบเพิ่งติ่งครั้งแรก
เกอแบบที่ไม่ได้ซื้อเอง
ย้อนย้อนรอยลงไป
เฮ้ยตื่นเต้นว่ามันจะได้หรือเปล่า
ว้ายว้าย
โอเคทุกคน
เราจะแบบให้ดูไปทีละอย่าง
เออ
ทำใจดีๆ บอกตัวเอง
อันนี้ก่อนละกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นโปสเตอร์
เฮ้ยปวดว้ายรูปนี้เราเคยเห็นแล้วแหละแต่ว่า
โอ้
เฮ้ยน่ารักมากใครจะได้ไปแล้วเนี่ย
เห็นไหมอ่ะ แล้วก็ข้างหลังเป็นลายแบบ
โอ้ ลายไป
ข้อคว
ลายมือ
ลายมือน้องข้อคว
าม
ข้อความ
าม
เฮ้ยน่ารักมากแก
รักเวอร์
ทุกทีอ่ะจะเห็นแค่แบบโปสเตอร์มีด้านเดียว
ลายมือสวยจัง
ทุกคนเดี๋ยวให้ดูลายมือน้อง
น่ารักมาก เดี๋ยวเราแบบอาจจะทำอินวิดีโอ
เออ
insert ให้อีกทีว่าเป็น
เออใช่
ใช่
แบบไหน
นี่อันนี้ อันนี้ลายมืออีฮัน อันนี้ลายมือซองโฮ อันนี้แจยอน แล้วก็อันนี้คือรีอู น่ารักมากทุกคน
อันนี้จะเป็นเหมือน
คล้ายๆกับ photo
photobook
ใช่
เออแกเหมือนไอ้นี่
มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไอ
คือโรคจิตวะต้องเปิดแบบ
ทุกคนเอาจริงแอบเหมือน
เฮ้ยแกน่ารักมากเลยอะข้างในอะ
แอบแอบเหมือน feel แบบพวกนิตยสารสมัยสมัยเรียนพวกเอ่อ
ใช่ใช่สมัยก่อน
Student Weekly
เออ
วีแกแกก็นานเกิน
แก่เกิน
ทำเป็น Student Weekly เล่มเล็ก
ก็จะเป็นแบบนี้
ว้าย
อุ้ยอันนี้ดีมากพรีเมียมพรีเมียมสุดๆ ทุกคน oh my god โอ้ตาย
มึงเนี่ยกูมันดีมากคือกูกำลังพูดอยู่เลย
เกือบเปลี่ยนเมน
หล่อมาก
มึงกูฉีกได้ปะ
แกก็เกินไป
แก
ฉันเอาใจอ่ะ
มันต้องซื้อเพิ่มแล้วแหละของใครของมัน
แกน่ารักมากโอ๊ย
น่ารักแล้วไม่น่ารักโอ้
ทุกคนรูปดีมาก เอาจริง
รูปสวยมาก oh my god ทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดู React MV นะคะ MV เราอะแบบ
โอ้
ชมไปเยอะมาก ทุกคน
ทุกคน
แก
ทุกคน
ริวกับแมวดำมาก
แกน่ารักมาก
อ้ายตอน MV เราชมไปเยอะมากว่าแสงสวยสีสวยแล้วก็ภาพสวย photo photobook ดีกว่าอีกอะ
ทุกคนวิ
อุ้ยอันนี้
อันนี้ต้องต้อง
ต้องต้อง
ต้องที่สุดคือที่
ต้องทุกคนต้อง
คือที่มากอันเนี้ยทุกคน
โอ้ my god
คือที่
โอ้ตาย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 
ว้ายว้ายนี่สองหน้านี้เอาไปเลย MVP
อ้าย
MVP ของแจยอน
โอ้ยน่ารักมากอยากเป็นขนม ขอดูหน่อยโอ้ยน่ารักมากเทซานเทซาน
มึง
อันนี้น่ารักมากเลย
เออ
ว้าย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 
ฉันเห็นลีฮันแบบๆเอา my god
ทุกคน บุกอันแรก
อ๋อลีฮัน
ยังยังยัง
นี่ไง
ทุกคนหล่อมากหล่อมาก
หูหล่ออ่ะหน้าหล่อจัง
โอ้ยผู้ชายอะไรมาข้างหน้าก็หล่อ
ข้าวปากเบะเนี่ย
โอ้ยแกเขากินอยู่เขาแบบเดี๋ยวแม่ตีแล้วนะ
เฮ้ยน่ารักมาก
ขอดูคนเดียวได้ไหม
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
เนี่ยบอกแล้วว่าเวลาให้มา ให้สามอันอย่าให้อันเดียว
ฉันดูรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ฉันกินคนเดียว
ทุกคนคือทุกคนคือ photobook ดีมากแบบดีมากจริงอุทัยใช่ไหม
อันนี้ใช่ปะนี่ดีแล้ว นี่ Oh my god Oh my god
มึงไม่ต้องตัดอะไรสักช่องเลยสักช่วงเลย
โอ้ยแก คนในรถจักรยานล้มหล่อขนาดนี้วะ
มึงไม่ต้องตัดอะไรเลยมึงแค่ติด trigger warning หน้าคลิป
เอ้
ว่ากรุณา
ย
กรุณาลดเสียงเป็นช่วง
ลูก
น้องวุฒิทำกันแล้ววะ
น้ำรักน้ำลาย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนอันแรกอะน้ำลายด้วย
อุ้ยมันดื้ออะเอาไว้สำหรับน้ำลาย
มันน่ารักมาก
รองเท้าขัดซื้อให้ใหม่สิลูกลอง
อุ๊ย
เด็กเล็ก
น้องนอนอยู่
อืมกูไม่
Oh my god
มีปีก เหนื่อยอะเหนื่อยปิดคลิปเลย
คุณแม่ คุณแม่ใจจะวาย
ทุกคนปิดคลิปเลยได้ไหมกูเหนื่อยแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ดูดิ
leader มาบักแน่
น่ารักมาก อันนี้คือกีทุกหน้าเลยอะโอ้โห
โอ้ โอ้โหตาย ตายไปแล้ว
เฮ้ยทุกคน
ทุกคนตั้งใจดูอันนี้ดีแล้วแบบทำใจเย็นๆ โอ้ my god
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก
คือดีมาก
ไม่เคยว้า
อันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมาก โอ้ my god
มึงมันทำน่ารักมาก
แกรอยยิ้มเขาทำด้วยอะไรที่มันหวานขนาดนี้ ขอได้ไหมอ่ะอันเนี้ย ขอได้ไหม
มึงแล้ว
พี่เกิดก่อน
เอาไว้ออฟฟิศ
ไม่
เอาไว้ออฟฟิศยาใจไว้ทำงาน
ไว้ออฟฟิศ
แล้วถ้าสมมติว่าเอาเอาตกลงแล้วไว้ออฟฟิศถ้าใครอยากดูก็มาดู
ถ้าเหนื่อย เหนื่อยวันไหนค่อยมาเปิดดู
อุ้ยมึง
น้องน่ารักมากเลยอ่ะทำไม
ทุกคนคือถ้าอยากไปดูรายละเอียดอะไรอื่นๆ ก็คือไปซื้อ
ซื้อเลย
จริงทุกคนคือมัน
ดีภาพดีมาก
อ่ะแบบนี้เลย
โอเคสองอย่างนะทุกคนมี photobook กับเป็นโปสเตอร์ที่ด้านหลังมี
เรามาลุยการ์ดกัน
อุ้ยอันนี้คือสติก
ลายมือน้อง
อุ้ยติ๊กเกอร์แบ่ง
เกอร์
สติกเกอร์แบ่งสติกเกอร์คือแบ่งเท่านั้น
ต้องแบ่ง เราต้องแบ่ง หาร หารทุกหน้า หารทุกหน้าเท่านั้น
สติกเกอร์คือแบ่งเท่านั้น
อุ้ยอุ้ยขอ
ทุกคน สติก
ว้ายได้รูปนี้
แต่สติกเกอร์คือน่ารักมากว้าย
แมว
แมวดำน้อง
ว้าย
น้องซองโฮคือแมวดำน้องซองโฮคือแมวดำน่ารักมาก
อุ้ยชอบหน้านี้
ทุกคนสติกเกอร์
อุ้ยลายนี้น่ารักอันสุดท้ายอะ
เออสติกเกอร์สติกเกอร์คือก็ดีมากๆเหมือนกันแบบ
อุ้ยเห็นแล้วอะ
พอให้เป็นเล่มแบบนี้ เออ แล้วก็แบบมีอื่นๆน่ารักน่ารักมาก
ใครอ่ะแจยอน นี่อันนี้คือ
นี่ ได้ใจยอน
photocard
เออเป็น photocard หัวใจโยนน่าจะเป็นสุ่ม
ก็คือ
สุ่มสุ่มไหม
สุ่ม
สุ่มสุ่มไหม
สุ่มหรือเปล่าแล้วนี้มีอะไรในนี้จะ
มีอันเดียวก็
ใน
มีอะไรหรือเปล่า
ต้องสุ่มสิ
นี้มีแผ่นซีดีกับการ์ด
อ่าโอเค
โอ้เอาละ
สองใบ
อ่ะโอเค
เอาละ
การ์ดในซีดีมีอีกสองใบก็คือ
เอายังไงก่อนดี
เอ่อ อันนี้ให้เอ่อมีสีฟ้าสีแดง เราเอาสีอะไรก่อน
เอาสีแดงก่อนแล้วกัน
สีแดงก่อน
อืมโอเคสีแดง
มันควรไว้ฝั่งนี้เนาะ
โอเค
ทุกคนใจเย็นๆนะทุกคน
ขอดูก่อน
ได้ใครวะ
โอ้ โอ้ โอ้อย่าเพิ่ง
ทุกคน
ทุกคนมาแค่หัว ทุกคนทรงผมไม่ใช่เยฮันกู
Three,
อุ้ย
two,
แน่นอน
one.
อุ้ย
เฮ้ย
แบ่งจุบเลยแบ่งจุบเลยแบ่งจุบเลย
โอเค อันแรกได้อุนฮักนะ
มือเราอุ่นหักอ่ะชอบสามคนทำไงอ่ะ
ต่อไป
บอกเอง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอาละทรงผมทรงนี้
ตัวแทซาน
ไม่
อุ้ย
อุ่นเออ
น้องผู้ทางรักแม่ที่สุด
แล้วเธอเข้าใจปะมาสองรูปอีกแล้วต้องมีหนึ่งคนไม่ได้หรอ
น้อยออกโอ
อุ้ยแกลูกเขาดี้มากเลยอ่ะ รักหนูนะลูก
ทุกคนอย่ามาดิวนะไม่ขาย
ไม่ขายนะคะ
ลำพังแค่ตรงเนี้ย ก็ดิวกันเองไม่ลงตัว
ไม่ลงแค่นี้ก็ไม่รอดแล้ว หรือถ้าใครอยากให้เพิ่มมีเหลือก็ให้ได้
เห็นว่าเอออีพวกนี้มันตีกัน เราได้การซ้ำแล้วก็แบบอยากแถมให้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ยแก รูป น้องน่ารักแบบนุ่มฟู นุ่มฟูเวอร์เวอร์
โอเค แล้วก็เป็น photo
โฟ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ใจฮอน photocard
photocard ไม่ใช่
เป็นใจยอน
photo เออ
เป็นโปสการ์ด
โปสการ์ดแจฮยอน
อืม
โอเค
ที่กูรอคอยอยู่ในนี้
มึงกูปวดหัวมากเลยอะ
มานี่มานี่เอานี่
สิ่งที่กูรอคอยอยู่ในนี้มันอยู่ใน
กูปวดหัวมากเลยอะ
ทุกคนโทษทีนะเจ็บคอแล้วอะ
นี้
กูตัดถูกทางปะเนี่ย อ๋อผิด
อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะทุกคนซึ่งแบบเหมือน
เริ่มมาก็ผิดทางเลย
Season Greeting มากแบบมาก ๆ จริงๆ
แน่ใจนะ
เออกูภาวนาให้ได้สองโฮเลย
อุ้ยหน้าต่างน่ารักมาก
เออ ดูก่อนทุกคน คือมันเป็นแบบบ้าน น่ารักมากแข็ง
ไปเปิดประตู เปิดไง
พัง
แหม
ดอก
เออ
แกดีเวอร์เออดีเวอร์
แกเขาตั้งใจจะทำอัลบั้มนี้ออกมามากเลยอะ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ดูดี
ห
โอู้ ของแจกเวอร์เยอะเวอร์
คือการ์ดอะอยู่ในนี้
อุ้ย ว้าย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 ของหนู ของหนู
ไม่ได้เราต้องดูก่อนว่าการ์ดของใคร
หนูไม่สนรูปนี้เป็นของโง
งั้นอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะ ไว้ทางนี้ ในนี้มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็เอ้ยเอา
เป็น feel how to send my mind อ๋อกระดาษบอกรักแล้วก็แบบพับ
โอ้ โอ้ สอง
ใครจะแกะออกมาพับบ้าปะ
เครื่องบินกระดาษ
แกคือเด็กเล็กเด็กชายเด็กแบบเด็ก high school มาก
ขออนุญาตแกะมาให้ผู้ชมดูได้ปะ
อันนี้ก่อนดีกว่าว้าย
อุ๊ย
หู หู แก ใครจะไปไหวอะเว้ย
อันนี้มีข้างอันนี้คือข้างหน้า แล้วก็มีข้างหลังอีกทุกคน
ที่เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบ
เออ
อืม
แกน่ารัก
photobook ดีมากเลยอะ
หุย
เออ อันนี้คือใหญ่แบบใหญ่จริง
ไอ้นี่คือบ้านที่เขาถ่าย MV ไง
เดี๋ยวข้างในมีอะไรอีกวะ
หรอ มีอะไรอีกวะ หมด
อ๋อ อันนี้เป็น
อ๋อ
อ๋อ
ดาม ดามมา
โอเค
ขอโทษนะคะ
พี่ดาม พี่ดาม
โอเค ไม่รู้เรื่องเลย
โอเค มาเริ่มกันเลย ทีละอัน
เอารูปก่อน เอารูปก่อน อยากได้อันเนี้ย
คุณรวบรวมต้องหาร
ตัดเลยเหรอ
นี่นี่น่ารักมาก
อื้อหือสุดยอด
แกน่ารักมากทรงของน่ารักมากแต่เฮียเฮียเฮีย
แต่ว่าแบบปกมันเชื่อมกันด้านหลังสวยมากเลยอะ
เออ กูอยากซื้อคำว่าน่ารักให้เขาคนเดียวนะในนี้อ้าย
ซื้ออีกแล้วโหพ่อหนุ่มเอวลอยพ่อหนุ่มเอวลอยพ่อหนุ่มเอวลอยน่ารัก
เขาต้องเอาลอย
ลูกแม่สวยแม่อะไรกับใคร
มาก
แล้วขอกรีดให้ดู
โอ้ นี่รูปนี้ที่เราเห็น first impression
รูปนี้ ที่ใครดึงเข้าเข้าด้อม
first impression
อุ้ยรูปนี้น่ารักเวอร์
นี่ไงรูปนี้ไง
ใช่
รูปนี้แหละที่เรา
แต่รูปนี้น่ารักมากไม่แต่ว่าพอมาดูเป็นเนื้อตาตาเนื้อคือมันน่ารักอ่ะ
พออะไรอย่างเงี้ยมันเออเออสวยกว่า
ว้ายโอ้โ
ว้า ย
โอ้โห
ห
อุ้ยรูปนี้น่ารักเหมือนกันนะ
อืมคู่นี้หรอ
เฮ้ยน่ารักจังวะ
โอ
โอ้โห้เอาจริง ไปซื้อทุกคน
จริงคืออันเนี้ยคนละแบบกันกับไอ้ก่อนอันก่อนหน้านั้นเลย
คือภาพอันนี้มันจะเป็นภาพแบบ
เออ ว้ายไอ้เล็ก
อุ๊ย
น่ารักอ่ะ
ดื้อ
เออ ทุกคนคืออันเนี้ยมันจะเป็นกระดาษแบบหยาบกว่าอันนี้
อืม
อันอันที่
อันเนี้ยมัน feel นิตยสารอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าอันเนี้ยกระดาษหนาหนากว่าอันที่มันเป็นบล็อกอันใหญ่เออ
อืม อันนี้แลดูขายง่ายอ่ะ
แต่อันเนี้ยเหมือน feel แบบ
อุ้ยทำไมเขายิ้มแบบนี้อุ้ยยิ้มแบบนี้น่ารักมากเลยอะ
หนังสือเรียนอะ น่ารักมาก เออ น่ารักเวอร์
ยิ้มอ่อน
กูสั่นกรามบาดหน้ากูได้เลย
อันเนี้ยไว้สำหรับทราย
ทุกคน
อย่าพูดดิมันไม่ได้อะ
อันนี้น่ารักมาก อยากให้ดูว่า
อืม มิน
ว้ายกูตัดตัดตัดทุกหน้าทุกคนเราไม่รู้ว่าแบบ ทุกคนเคยเห็นรูปเซตนี้ไหมอาจจะเคยเห็นแล้วหรือเปล่าตอนที่เขาแบบทำแบบ
อืม
แต่อันนี้คือมันน่ารักแบบน่ารักมาก
โอ้ทุกคน
มาแซวมาแซว
อย่าซูม
มาว่าแซว
ไม่เป็นเซล
ทุกคน
อย่ามองตาได้ไหม
เธอเธอไม่แคร์
เออเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไง
ผู้ชายรักศิลปะ
น่ารักมากอ่ะ
อืม
ทุกคนมึงคือกูกูมองจอในคลิปแล้วกูก็แบบ
ขอดูหน่อย
มึงเข้าไปดูด้วยในคนเดียวอีกแล้วอ่ะ มึงเอาจริงป่ะ ถ้ากูซื้อเองกูจะไม่ได้อะไรแบบนี้ละ
บอก
เพราะว่ากูแบบไม่ไม่มีดวงกับเมย์แหละ อุนคงอุนทาง
ว้าย
มุ้ยเละ
โอ้
ทุกคน
แกไอเล็กน่ารักมาก
แล้วเป็นคนเดียวที่มาแบบนี้ โอ้ my god
แกไอเล็กน่ารักมาก
ลูกนี้ ตายได้อ่ะ
แกไอเล็กน่ารักมากน่ารักจริงๆ
ทุกคน อยากเก็บเขาไว้ที่บ้าน
โอเค หมด เหนื่อย
เหนื่อย
อากาศมันไม่เหมือนกัน ถ้า
ใช่ใช่
ถ้าไปชอบอันไหน ส่วนตัวเราชอบอันนี้มากกว่า
อ๋อในนี้ไม่ออกการ์ดน่าจะอยู่ในนี้
ส่วนตัวเราชอบอันนี้มากกว่า
ส่วนตัวเราชอบนี้เหมือนกันแต่
เออกับ
แต่
ชอบ
อันเนี้
รู้ว่ารูปรูปอันนู้น
ชอบอันแดง
ยแต่ว่าถ้ารูปรูปนี้สวยดี
สวย รูปสวย
ไม่รูปมันใหญ่
อ๋อ เออรูปมันใหญ่ใช่
แต่เรารู้สึกว่ารูปอันเนี้ย ดีต่อใจกว่า
เออรูป
อุ้ยอัลบั้มเอ้ยไม่ใช่อัลบั้มเขาเรียกอะไรอันเนี้ย
เอ้ยนี่น่ารัก
ซีดีซีดีซีดีอัน
เออแผ่น
เป็นแบบมุมสูงของหมู่บ้านทุกคน
นี้น่ารักมาก เออซีดีอันนี้น่ารักมาก
เป็นมุมสูง
คือคอนเซปต์ว่ากับชื่อวงกับอะไรเงี้ย
อืม
คือแบบน่ารักมากน่ารักมากจริงๆเออไม่รู้จะติอะไรเลย
ไปด้วยกัน ไปทางเดียวกัน
ไม่มีอะไรให้ติเลย
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไม่ขอไม่ติ เพราะว่าดีทุกอย่าง
เออดีทุกอย่าง
อันนี้เหมือนมีการ์ดใบเดียวปะ
ขอ ขอติอย่างเดียวได้ปะ
โพลารอยด์อันเนี้ย
ขอติอย่างเดียวได้ปะ
อุ้ยมีสองใบเหอะ
นั่นแหละขอติอย่างเดียว
แต่ไม่มีโพลารอยด์
มันจะไม่มีโพลารอยด์ได้ยังไง
ไม่มี
มันไม่มี
เอา
โพลารอยด์มันซุ่ม
แล้วเราเราก็คือได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เลย
เออไม่ได้ feel แบบว่า special card feel นั้นอะ
อยากได้โพลารอยด์สองหัว
ขอติดเรื่องเดียวได้ปะทำไมเขาต้องให้กาแค่สองใบเรามีสามคน
อะไร เอาแล้วนะ ทุกคน ใบแรก เห็นมีข้างหลังคือสีแดงกับสีดำ อันนี้เป็นสีดำก่อนนะโอ๊ย
อ่า
รีฮันลูกแม่
หยิบยากอะ
จงมา
อุ้ย
โอ้โห
อืมอะไรอ่ะ
เฮ้ยรองเท้ารีฮันนะแบบเนี้ย
ไม่ใช่รองเท้านี่มันหมวก
ไอเล็ก ไอเล็กแน่ ไอเล็ก ไอเล็กแน่แน่
ลีอูหรือเปล่า
ลีอู
ว้าวน่ารักมาก
น่ารักจริง นี่ไงอ่ะต่อไปอ่ะต่อไป
เหนื่อย
โอ้โห มาเป็นมาผ้าม่านทุกคนผ้าม่าน
ผ้ามันเขียวอะ
ๆอ้าวเดี๋ยวใครวะ
หนึ่ง เอาแล้วนะ
อ๋อ
จะไม่มีเมนคุณเลยเหรอ
ฮึส
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม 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 ทำไมอ่ะทุกคน
แฮซัน where are you
กูบอกแล้วแล้วกูซื้อเองกูจะไม่ได้
ทุกคนไล่มินมาได้หมดเลยอ่ะ
ทุกคนคือมันดีมาก
โอ้ย
แต่ว่าแต่มันเชียร์มวยเลย ผลพวงผลสรุป
ผลประกอบการที่ได้นะคะ
น้องอุนฮักรักแม่ค่ะ ผลที่ได้นะคะ แล้วก็น้อง
ซองโฮรักมัม
ซองโฮรักมัมมี่
อันนี้เป็นผลประกอบการของอัลบั้มที่เป็นกล่องกล่อง
บามใหญ่ใช่
เออ
มันมีชื่อของเขาไหม
ไม่รู้มีแต่ว่าลืม
ว่า Who is there boy next door
นี่อันนี้
อืม
ก็อีกอันหนึ่ง
กับอัลบั้มซีเรียล
กับ Boy Next Door first single album
มันก็ first single ทั้งหมดมันเพลงเดียวกันอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เป็นกล่องซีเรียล
ซีเรียล
กล่องซีเรียล
เอาเอา
ก็
เอาก่อน แบ่งก่อน ไอ้ที่สิ่งจะได้ทุกคนจะต้องเป็นพยานว่าตรงที่ตรงนี้มีความยุติธรรมอยู่
อ่ะ อืม
ประเทศนี้ไม่ได้มีแต่การหลอกลวง
วาง
อ๋อ
โอเค แบ่งก่อน
ซึ่ง โอเค
งั้นพี่ก็มีมีสิมีสิทธิ์ได้อันนี้
ไข่ก็เมื่อกี้ลั่นมาจากกันตอนต้นคลิปโอเค ก็ผลประกอบการ
ก็นะคะ
ผลประกอบการตามนี้ โอเคอีกเล่มหนึง
ตามนี้โอเค
เอ
ซองเฟิงอะไรก็โชว์ให้หมด
อย่าอย่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เดี๋ยวมันตก เดี๋ยวมันตก
ซองเฟิงอะไรกูก็โชว์ให้หมด
โอเค ผลประกอบการที่เราได้อ่ะ
โอเค
มันดีมากชี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จริง ๆ อ่ะ
มันได้สามสามนะนี่
มันได้สามสามอยู่แล้ว
อืม
แกต้องเลือก คนละสองชิ้น
ใช่
ก็ได้เลือกแล้วไง
อ่ะ เฮ้ย เกิน
เกินอะไร อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่ะ
เออ
นี่ก็ได้ นี่โอเคปะล่ะ แกสองอันนี้โอเคปะล่ะ
ฉันอยากได้อันนี้
ฉันอยากได้อันนี้
ทุกคนต้องมี photocard คน
ฉันจองน้องหัวใจนี้จุ๊บ
แล้วระหว่าง อันนี้กับอันนี้พี่แนทเอาไหน
ถ้าไม่เอาหนูเอานะ
หยุด
ทัก
หยุดหยุดมึงไม่มีสิทธิ์แล้วจ้า
หยุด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 ค่ะ
โอ้ my god
งั้นหนูเอาอันนี้ก็ได้
อืมได้เพราะว่าไม่งั้นแกจะได้มีอุณหัก
เพราะไม่งั้นมันจะซ้ำ
แล้วจะย้ายจากอุณหัก แกมีเปล่า
ไงมีเปล่าเรามีแล้วนะ
แกมีเปล่า
โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้
ผลประกอบการเป็นที่น่าพึงพอใจของเจ้ามินนะคะ
แต่ว่าเรายังตามหาแทซาน
และลีฮัน
กับอีฮันอยู่
ใครผู้ใหญ่ใจดีสามารถเผื่อแผ่ได้
งี้ เอางี้ แล้วเดี๋ยวรออัลบั้ม อัลบั้มที่เราลงทรายมาเดี๋ยวเราจะเอามา
ลอนทรายเออ
เจ็บ
unbox แจกอะไรอะ
แล้วก็มันจะตลกมากเลยอะ
นึกว่าฟ้าจะใจดี
แล้วมันจะตลกมากเลยที่ทรายของมึงอะเป็นซองโฮแล้วทรายของกูเป็นแทซาน
วิรู้เลยนะว่า อีฮันบับเอวีเวิร์ส
ณขณะนี้นะคะ เวลา
ทุ่ม
ทุ่มสิบสามนาทีอีฮันมา
สิบสามนาที
แล้วโทร
วีเวิร์ด
แล้วโทรศัพท์ใครแจ้งเตือนโทรศัพท์กู
คุณมิน ประเด็นคือไม่ได้มีแค่คุณมิน
อีนี่ก็เจอ ไหนโชว์ไหนโชว์ ผู้ชายเรามานะคะ
เว้ยเว้ยรู้รู้รู้หมดเลยว่าเป็นเมนโยชิโนริค้างค้างไปเลย
นี่มันใคร
อ๋อค้าง
ไปละ
นี่นี่นี่เรา
ก็ยังมาอยู่ ก็ยังไม่หยุด
นะคะ น้องรักเราแหละ น้องรู้ว่าเรากำลังถ่ายอยู่
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนคือ
ก็หอมปากหอมคอสองอัลบั้มของน้องนะคะ
หอมปากหอมคอ เดี๋ยวก็จะมี
อัลบั้มต่อ
อัลบั้มอะไรมา
ๆ ไป
unbox เราซื้อเราเราเป็นคนที่แบบ
เราไม่ได้หวังผล
ซื้ออัลบั้ม
เออ
ผลตอบแทน
กันบ่อยๆ
ใช่คือเอาจริง
อะไร เราทำเพราะเราชอบ
ใช่เอาจริง ๆ คือเราไม่คาดหวังว่าเราแบบเออจะมีคนส่งของมาให้ unbox อะไรอย่างงี้
อืม วันนี้ก็คือเซอร์เซอร์ไพรส์มากเหมือนกันจริง ๆ วันนี้ไม่ได้มี plan ที่จะอัดคลิปอะไรกันด้วย
เออ ด้วยซ้ำ
วันนี้คือแบบว่าพักผ่อน
ซ้ำใช่ซึ่ง plan อัดคลิปอีกทีอาจจะอยู่ช่วงแบบ week หน้า
ใช
หรือเออ
ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
่
หรือสิ้นสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมาก
งานเยอะ
ๆ จริง ๆ แต่ว่า
วันนี้ก็
ด้วยความปราณีของผู้ใจดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ผู้ใจดี
สปอนเซอร์สุด
ใช่
ใจดีของเราที่ให้อัลบั้มมานะคะ
ใช่
ใช่
ขอบคุณมาก จริงๆค่ะ
แต่วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
นะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
เออ ค่ะ
แบบอยากให้ทำ
นะคะ
อะไร หรือว่าใครแบบอยากให้แบบพวกเราสามคนทำอะไรเพิ่มเติมนอกจาก
อืม ใช
อ่าใช
reaction เพลง
่
่
unbox หรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่ครบสามคนแล้วคือพวกเราสามคนนะคะ
เรา อืม
มี plan
ก็มี plan ที่จะทำช่วงที่เป็นช่วงใหม่ ๆ ขึ้นมา แต่ว่าเพ่ลงอะมันอาจจะไม่ได้ใหม่ตามยุคสมัยนี้
ใช ใช่
ใช่ คือพูดบอกเลย
เราอืม
อืม
แล้วกันไหมบอกเลยไหม
อ่าบอกเลยแล้วกันคือ พวกเรามี plan ที่จะทำช่วงแต่ว่าคือยัง
ยังคิดชื่อช่วงไม่ได้
ยังคิดชื่อช่วงไม่ออก
ให้มันมานะตอนนั้นเนาะ
เออ อืมแบบมันจะเป็นแบบ
อืม
feel ว่าแบบเราสามคนแบบจุดเริ่มต้นของการติ่งเกาหลี
ของการเป็นติ่ง
ติ่งอืม
เนี่ยเริ่มจากวงอะไรแล้วเราก็จะหยิบเขาเรียกว่าเพลง
เพลงที่ทำให้
ของวงนั้นๆ
วงนั้นๆหรือว่า
ที่ทำให้เราเป็นติ่ง
ที่แบบแต่ละคนชอบ
หรือเราอาจจะยกเป็นแบบว่าวงนี้แบบ gen สองอะไรมาในในช่วง
อ่า แล้วแต่แล้วแต่
ยุคในช่วงแบบยุคสมัย
ใช่
ยุคสมัยของพวกเราที่แบบว่า
ใช
ณตอนนั้นคือเอาจริง
่
ๆ ก็ถามว่า YouTube มันยังไม่ได้แบบบูม
ไม่เออ
อืม
ขนาด
ใช่แล้วก็
ทุกคน
นี้
เราคิดว่าทุกคนแบบ
อืม
ที่เพิ่งมาชอบเกาหลีหรือว่าแบบว่าเป็น
เออ
อืม
น้องน้องเพราะน่าจะมีน้องๆที่ดูชอบ
น้องๆเด็กๆ
น้องๆ
เกาหลีเยอะ
รุ่นใหม่ๆ
เด็ก
อาจจะ
อ่
อาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นวงที่แบบเป็นรุ่นก่อนๆอะไรเงี้ย่ก็อยากเอา
ใช
อืม
มาแชร์กันเผื่อที่ว่าในแบบ playlist ของทุกคนจะได้
ใช่
จะได้มีเพลงเพิ่ม
มีเพลงฟังเยอะเพิ่มขึ้นอะไรอย่าง
เออ
ใช่เหมือนแบบที่ทุกคนแบบ
นี้
ใช
ว่าคอมเมนต์บอกพวกเรา
่
ใช
ว่าแบบอยากให้ react นั่นคือพวกเรา
่
นู่นนี่นั่นใช
ก็มีเพลงเพิ่มเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆจริง
่
อันนี้คือเราก็อยากแบ่งปันแบบแต่อาจจะเป็นเพลงแบบยุค
ว่าแบบ รุ่นเรารุ่นพวกเรา
ก่อนหน่อย
ๆอะไรแบบนั้น
เนี่ย เออสมัยที่พวกเราแบบว่า
สมัยมต้นหรือว่าแบบ
เออแบบว่า
อะไรแบบนั้น
ประถม
ตอนที่เราแบบอายุเท่าน้องๆ
นาน
เนี่ย เราเริ่มติ่งได้ยังไงแล้วแบบเพลงสมัยก่อนอ่ะ
เราแบบติ่งวงไหน
มันดียังไง
MV เป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
เออเออ
เราจะแบบว่าเอาเพลงที่แบบว่าเราฟังในยุคของเราที่รู้สึกว่าโอเคมันเพราะมากนะ
อืม อืม
ใช
ตอนนั้นแบบว่า
่
เราแบบเราก็ติ่งนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกไฮเทคไฮ
อืม อืม
อะไรแบบนั้น
เท่าตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะแบบมา
ใช่ใช่
เออซึ่งอย่าตกใจถ้าเพลงที่เอามาแชร์ภาพมันจะ
แชร์เพลงกัน แตก
ใช
แตกๆเก่าๆผู้ชาย่ทำผมแบบลากทราย
แตกเก่าๆแบบแปล
แปลกๆเฮ้ยทำไมคนทำไมทำไมพี่เขาทำผมทรงนั้น
กๆ
ทรงนั้น
วะ
ทำไมพี่คนนี้เขาต้องตัดผม
วะอะไร
แต่ว่าเขาหล่อนะทุกคน
ทรงกะลา
เอออะไร
ตอนที่เราดูตอนที่เพลงมันออกคือเขาหล่อมาก
ตัดใช่ก็จะเป็น feel นั้นอะไรอย่างงี้ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็มี
ฝาก
ใช่
plan มี
ติดตาม
plan ที่จะทำกันใน
ใช่ น่า
ใช
เร็วๆนี้
จะเร็วนี้
่
ใช่ แต่ว่าขอคิดชื่อช่วงก่อน
ใช่แล้วก็
หรือถ้าคิดออกก็ช่วยคิดบ้างนะ
เราใช่ค่ะถ้าใครมีเสนอชื่อช่วงก็เสนอมาได้
ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
แล้วก็ เรามาดูกันว่าในช่วงนั้นน่ะ เราจะมีสมาชิกใหม่หรือมีแขกรับเชิญหรือเปล่า
เออใช่
ใช่
ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละ
เพราะว่าตอนนี้มีหนึ่งคนนะคะ ที่กำลังจะ
เขาพยายาม
ต่อคิว
เขาพยายาม
แทรกแซง
พยายาม
แทรกแซง
แทรกแซงอยากจะเป็นสมาชิกใหม่
ต่อคิว คอนเทนต์ที่แบบว่าอยากเอามา
ใช่
อืม
แชร์กันเพื่อที่แบบว่าเออจะได้เป็นเพื่อนดูเวลากินข้าวหรืออะไร
อืม แลกเปลี่ยน
แลก
เอ
อะไรแบบนั้น
เปลี่ยน
เพราะว่าขอบคุณทุกคนเราเปิดช่องมาได้ไม่
อ
ไม่
นานแล้ว
ใช
นาน
แบบอยู่ๆมันก็มี
่
มันก็ไม่แบบเออคือมันมันก็แปลกคือ
อะไรแบบนี้ขึ้นมาเรารู้สึกว่าเออสนุกมันสนุก
มันปลื้มมากจริงๆอ่ะ
คือมันช่วงนั้นมันเป็นช่วงเครียดจากงาน
เครียดเครียดมากจริง
เออที่จาก
ๆ
เครียด
งาน
ทุกคน
มากจริง ๆคือทุกคนมันแบบเป็นเครียดขั้นที่แบบทุกคน down ลงแบบเหมือนหมด
อืม
กูจะ burn out แล้วอ่ะ
pas มันเหมือนมันหมด
เอออะไรแบบนั้น
หมด passion ในการทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าพอ
อืม
เออ
มัน
เราพยายามหา passion ใหม่
passion ใหม่ ๆ ในการทำ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราแบบ happy อ่ะมันคือการพูดถึงเรื่องที่เรา
มันคือการพูดถึงเรื่องนี้
ๆอืม
ติ่งอะไรเงี้ย
เราก็เลยโอเค
ใช่
ลองทำแล้วเราก็
ถึงว่าความคิดพวกเราจะไปกันด้วยกันไม่ค่อยได้ก็ได้ก็ตาม
ไม่ค่อยได้ ใช่ เพราะว่าช่องนี้ คือตอนแรกคุยกันแค่ว่าช่องเนี้ย มันจะเปิดขึ้นมาเฉพาะลงคลิปแบบอาจจะแบบไม่ได้บ่อยขนาดนี้ด้วย
อืม
เออใช่
ซ้ำอาจจะแบบ
อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำ
ว่างๆ อยากทำเมื่อไหร่ก็ทำคือแบบเหมือนเก็บไว้ดูแบบ เล่นๆอะไรแต่แบบพอตอนนี้มันรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบ
เล่นๆเออ ช่วย
support พวกเราเหมือน
อ่าใช
จริง
กัน แล้วแบบเข้ามาแบบเป็นเพื่อนใหม่
่
ช่วยแบบช่วยมาคอมเมนต์
กันอะไรอย่างนี้
ช่วยมาให้คำแนะนำ
เออ มีคน add IG เรามาด้วยนะทั้งทั้งที่ IG เราเป็น private
จริงเห
หรอ
เออใช่
รอโอ
เอ้อแล้วก็แบบทักมาแนะนำเพลง
นั่นแหละก็เลย
จริงเห
จริงปะ
ใช่จริงๆมีคนมีมีคนนึง
รอ โอ๊ยไม่รู้ว่าเป็นคนไม่เช็คเลยทุกคนไม่เช็ค IG ตัวเอง
เออใช่ จริงๆแบบขอบคุณมากจริงๆ
ใช่
ก็ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาแบบทำความรู้จักกันขอบคุณ
ใช
ยิน่ดีต้อนรับทุกคนที่เป็นเพื่อนใหม่
มาก
ๆทุกคน
ใช่
ๆใช่
แล้วก็
เรามาสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ
ในอนาคต
ด้วยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่น
ใช่แล้วก็ รุ่นใหม่หรือแบบรุ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือรุ่นที่แบบ
อ่าใช่
ใช
ผ่านไป่แล้วอะไรอย่างงี้แบบ
เราเปิดใจให้กับทุกคน
เปิดใจให้กัน
ใช
นะ
่
โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาคือคลิปนี้ต้องยอมรับว่านานมากจริง
นานยาว
ๆ ยังไงก็แล้วแต่นะคะสำหรับขอบคุณทุกคนมากจริงขอบคุณสปอนเซอร์หลักวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่ สนับสนุนสองอัลบั้มนี้มาให้เราด้วย
ใช
ติดต่อมาทาง
่
เชยชม
IG เท่านั้นนะคะ แนบให้ IG มาให้แล้ว เพราะไม่มีช่องทางติดต่อ official
ไม่มีโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ไม่มี ค่ะ ขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
เย้
บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ